เรือนไม้ผีตายโหง สิ่งปลูกสร้างที่เป็นถาวรวัตถุทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องหลังใหญ่ๆที่เปิดให้เช่าซื้ออาศัยกันเป็นธุรกิจใหญ่โต หรือแม้ถนนหนทาง สะพานที่สร้างความสะดวกสบายในการเดินทางมักจะมีดวงจิตดวงวิญญาณสิงสู่อยู่แทบทั้งนั้น ด้วยว่าการจะสร้างสิ่งที่ว่าให้เสร็จต้องมีการสังเวยชีวิตทั้งที่ตั้งใจก็ดีหรือไม่ได้ตั้งใจก็ดีให้ต้องเป็นผีเพื่อเซ่นสังเวยเจ้าที่ หวังว่าให้เจ้าของเก่าซึ่งเป็นดวงจิตชั้นสูงช่วยอำนวยอวยชัยส่งผลให้การก่อสร้างเสร็จสิ้นได้อย่างราบรื่น แต่ส่วนใหญ่ข้อความข้างต้นที่กล่าวมามักหมายถึงสถานที่ที่ใหญ่โตโอ่โถงใช้เวลาปลูกสร้างกันเป็นปีๆหาใช่บ้านหลังเล็กของผู้คนทั่วไปที่สร้างเสร็จได้แค่ไม่กี่วันนั่นไม่มีผีสิงสถิตอยู่เป็นแน่ หากเป็นบ้านมือหนึ่งวัสดุทุกอย่างใหม่เอี่ยมออกจากร้านเจ้าของสามารถมั่นใจได้ว่า นอกจากผีบ้านผีเรือนพระภูมิเจ้าที่แล้วจะไม่มีสิ่งใดสิงอยู่แน่นอน แต่ไม่ใช่กับบ้านหลังใหญ่ของกำนันแสงกำนันผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งของหมู่บ้านที่อยู่ไกลปืนเที่ยงแห่งนี้ ถ้าจะบอกว่าผู้ที่ร่ำรวยที่สุดคือกำนันแสงคงจะดูไม่เกินจากความเป็นจริงเท่าไหร่นัก ความจริงจากเงินเดือนที่ราชการเจียดให้มันไม่ได้ทำให้เขาร่ำรวยนักหรอก แต่เงินตามหาศาลของเขานั้นได้มาจากงานสกปรกที่เขาอยู่เบื้องหลัง ไม่ว่าจะค้ายาค้าไม้และของเก่า กำนันแสงมีส่วนร่วมแทบทั้งหมดซ้ำยังมีการปล่อยเงินกู้กินดอกให้ชาวบ้านตาดำๆโดยการเอาที่นาที่ไร่มาจำนองแลกเงินเอาไว้ พอหมดสัญญาไม่มาไถ่คืนที่ดินผืนนั้นก็กลายเป็นของกำนันแสงโดยปริยาย วันหนึ่งกำนันแสงได้รับซื้อไม้สักทองมือสองมาจากเศรษฐินีผัวตายในราคาแสนถูก ความที่เนื้อไม้ยังสวยและสามารถเอามาสร้างบ้านให้เสร็จเป็นหลังได้โดยไม่ต้องซื้อของใดๆมาต่อเติมกำนันแสงจึงคิดจะเก็บเอาไว้เสียเอง เมื่อการลำเลียงไม้เหล่านั้นเสร็จสิ้นกำนันแสงจ้างช่างฝีมือดีจากในเมืองมาทำการประกอบเรือนไม้สักหลังนี้ทันที ค่าจ้างไม่อั้นขอแค่มันสำเร็จเสร็จสิ้นได้ในเวลาอันรวดเร็วและบ้านที่สร้างแข็งแรงคงทน ที่ดินอันเป็นที่ตั้งของบ้านหลังนี้ก็เป็นผืนเดียวกันกับบ้านหลังที่กำนันอาศัยอยู่ในปัจจุบันนั่นแหละเพียงแต่ปลูกให้ห่างกันเสียหน่อยเอาไว้เป็นบ้านตากอากาศ การก่อสร้างเสร็จสิ้นโดยใช้เวลาเพียงเดือนเดียวเท่านั้น กำนันเดินสำรวจดูทุกซอกทุกมุมด้วยความพึงพอใจ แต่แล้วก็ต้องสะดุดตากับคราบสีน้ำตาลจางๆบริเวณไม้กระดานสี่ห้าแผ่น มันดูราวกับน้ำสีดำๆหกใสแล้วถูกเช็ดล้างจนจางแต่ไม่อาจหายไปได้ ถามช่างเท่าไหร่ก็ไม่มีใครทราบบอกเพียงแต่ว่ามันมีแบบนี้อยู่ก่อนแล้ว จากแบบบ้านหลังเก่าไม้สองแผ่นนี้อยู่กลางเรือน แต่เพื่อความสวยงามช่างจึงจัดการย้ายเอาไปไว้ที่ริมฝั่งหนึ่งชิดกับผนังเสีย แรกทีเดียวกำนันแสงตั้งใจจะเอตโรด่าทอช่างเพราะคิดว่าพวกเขานั่นแหละที่เป็นต้นเหตุให้เกิดรอยด่างกับพื้นบ้านหลังใหม่ของเขา แต่ด้วยว่าช่างที่หามานั้นเป็นลูกน้องของเพื่อนสนิทจึงไม่อยากผิดใจกัน อีกอย่างรอยด่างคราบสกปรกที่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนัก หาตู้หรือชั้นวางของมาทับปิดไว้ก็คงหมดเรื่องจึงได้ปล่อยเลยตามเลย ความสุขที่หวังว่าจะได้พบเมื่ออยู่บ้านหลังใหม่กลับไม่เป็นดังคาด หลังจากที่ซื้อข้าวของเครื่องใช้มาไว้และกำนันกับเมียคู่บุญย้ายเข้ามานอนเอาฤกษ์เอาชัยเป็นคืนแรก ดึกสงัดคืนนั้นจู่ๆเมียของกำนันก็ผวากรีดร้องสุดเสียง ยังส่งผลให้กำนันที่กำลังนอนฝันหวานตื่นขึ้นด้วยเช่นกัน ผี ผี ผีพี่กำนันผี โอ้ย ผี ผีอะไรผีที่ไหน กำนันแสงลุกพรวดขึ้นเปิดไฟหัวเตียงร้องถามเมียที่รักด้วยความเป็นห่วง สีหน้าของหล่อนในยามนี้ซีดเผือกเหงื่อโซมกายทั้งที่เครื่องปรับอากาศก็ส่งเสียงหึ่งหึ่งพ่นไอเย็นจนตัวกำนันเองยังหนาวสถาน พระพระผี ผีผีผู้ชายกับผู้หญิงมันมายืนเน่าหนอนหลอกฉันที่ปลายเตียงเมื่อครู่ ตัวผู้ชายยืนชี้หน้าด่าบอกให้ฉันออกไปจากบ้านของมัน ส่วนตัวผู้หญิงค่อมฉันแล้วบีบคอฉันจนเกือบตาย เฮ้ยยาน กำนันแสงกำลังจะปลอบใจว่าเมียที่รักคงฝันไป ก็พอดีเหลือบมองเห็นรอยจ้ำแดงเป็นปืนบริเวณลำคอของหล่อน นั่นเองทำให้กำนันคนเก่งถึงกับสะดุ้งเฮือกกุลีกุจอเปิดปกเสื้อนอนดูจ้าละวัน อะไร อะไรอะไรกันพี่กำนัน จะมามีอารมณ์ลามกจกกระเปดอะไรตอนนี้ฉันเพิ่งถูกผีหลอกมานะ ฝ่ายเมียก็ปัดป่ายปิดป้องสุดชีวิตนึกรำคาญผัวที่มาทำตัวหื่นกามไม่ยอมเห็นใจตัวเธอเลยสักนิด พฤติกรรมชุลมุนของทั้งสองยังส่งผลให้นิ้วของกำนันไปเกี่ยวกับสร้อยพระเลี่ยมทองของเมียขาด พลันเมียกำนันสะท้านไปทั้งตัว ตาเหลือกคอแข็งก้มหน้านิ่ง เอาเป็นอะไรไปอีกละนั่น กำนันแสงเอ่ยปากถามพร้อมเขย่าตัวเมียเบาๆแต่แล้วร่างอ้วนท้วมของเขาก็มีอันหงายผึงเพราะถูกถีบเข้าอย่างจัง พลิกตัวลุกขึ้นได้ด้วยอาการมึนงง พอหันไปทางเมียก็ต้องตาเหลือกเพราะที่เห็นอยู่นั้นไม่ใช่ร่างอวบอิ่มของเมียรักดังเคย แต่เป็นร่างบวมอืดของหญิงนางหนึ่ง ผิวหนังม่วงคล้ำเริ่มเขียวเตรียมจะแตกปรินั่งจ้องเขม็งอยู่บนเตียง พรานผีสาวนางนั้นค่อยๆเอียงคอไปด้านข้างช้าๆเนื้อหนังส่วนที่ไม่ถูกไรผมปกปิดฉีกขาดแยกออกจากกันดังถูกของมีคมเชือดเฉือน ทั้งเลือดทั้งน้ำเหลืองทะลักไหลออกมาราวกับท่อประปาแตก ออกไปจากบ้านกู ผีสาวตนนั้นชี้หน้าตะคอกใส่เสียงดังลั่น กำนันแสงตาเหลือกการหันหลังจะวิ่งหนีแต่ก็ต้องผงาหงายอีกครั้ง เมื่อประตูที่เป็นทางออกอันปลอดภัยเดียวของห้องมีร่างขาวซีดของผู้ชายคนหนึ่งยืนทะมึนขวางเอาไว้ หน้าผากของเขามีรูโหว่ขนาดใหญ่พอให้สอดนิ้วชี้เข้าไปได้สบาย มึงไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับของของกู ออกไป ผีผู้ชายคนนั้นตะคอกใส่หน้ากำนันแสงเสียงดังลั่นคราบน้ำเหลืองน้ำลายถูกพ่นเป็นคราบเปลือกเต็มใบหน้า กำนันแสงตกใจสุดขีดเหลียวมองหาทางออกสุดชีวิตหน้าต่างที่ปิดสนิทจึงเป็นทางออกเดียวที่เหลืออยู่ ผีหญิงชายคู่นั้นค่อยๆเดินเข้ามาหากำนันแสงช้าๆฝ่ายผู้ถูกกระทำเองก็กระเสือกกระสนหนีจนกระทั่งหลังชิดผนังห้อง เขาเหลือบมองบานหน้าต่างเหนือศีรษะรวบรวมกำลังเฮือกสุดท้ายถอดกรอนแล้วพุ่งตัวไปได้ฉิวเฉียดก่อนที่ผีทั้งสองตนจะทันคว้าข้อเท้าเอาไว้ได้การล่วงจากความสูงกว่า สองถึงสาม เมตรในท่ากางแขนกางขายังผลให้กระดูกซี่โครงของกำนันแสงหักดังกรอบ และดูท่ามันคงจะเสียบเข้าปอดเพราะการหายใจโกยเอาอากาศเข้าไปได้อย่างโดยลำบาก อาการเจ็บแปลบปวดร้าวไปทั้งช่องอกและสีข้างกำลังจะทำให้เขาสิ้นใจในไม่ช้า ภาพที่กำลังเรียบหลีใกล้จะดำมืดที่กำนันแสงเห็น คือหญิงชายคู่หนึ่งชะโงกหน้าออกมามองเขาด้วยสายตาแข็งกร้าว และทุกอย่างก็ดับวูบลงภาพตัดไปพร้อมๆกับลมหายใจสุดท้ายของกำนันแสงเช่นกัน รุ่งเช้าข่าวการตายโหงของกำนันและเมียรักที่เพิ่งจะนอนในบ้านหลังใหม่ได้เพียงคืนเดียวก็แพร่กระจายไปไวดังไฟรามทุ่ง เสียงโจทย์ขานถึงสาเหตุการตายของทั้งคู่ว่าเกิดอะไรขึ้น บ้างก็ว่าทั้งคู่ทะเลาะกัน กำนันพลั้งมือบีบคอเมียตัวเองจนตายแล้วเกิดกลัวความผิดกระโดดลงจากบ้านเพื่อตามตาย บ้างก็ว่าเกิดจากโจทย์ของกำนันแสงที่ก็มีอยู่ไม่น้อยเช่นกัน โดยเข้ามาฆ่าทั้งคู่บนเรือน โยนศพของกำนันแสงลงจากบ้านเพื่อกลบเกลื่อนร่องรอยเบี่ยงเบนรูปคดี แต่อีกเสียงหนึ่งที่แตกออกมากลับเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เพราะข่าวลือแปลกๆที่ถูกเล่าจากปากช่างรับเหมา ซึ่งเป็นทีมที่ประกอบบ้านหลังนั้นให้กำนันแสงตั้งแต่แรกจนเสร็จสิ้น กูเห็นมากับตาเลย ตอนที่ไอ้หัวหน้าสั่งให้ย้ายไม้กระดานเรือนเปื้อนคราบนั้นไปไว้ริมห้อง กูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนตัวซีด คอมีรอยแผลเบ้อเร่อ เลือดไหลอาบตัวจ้องเขม็งห่างกันไม่ถึงเมตร เล่นเอาหนีหัวซุกหัวซุนเลยมึงเอ้ย เกียบตาย เออ ของกูเจอผีผู้ชายว่ะ มันออกมายืนขวางตอนที่กูจะเข้าไปเอาของที่ลืมไว้ ไม่ทักไม่ทายอะไรก็เลยเจอหน้า ก็บีบคอเล่นเอาเกือบตาย เหียนชิบ กูว่ากำนันแสงกับเมียต้องตายเพราะผีสองตัวนั้นแน่ๆ เมื่อตัวกำนันแสงและเมียมาเสียชีวิตลงอย่างกระทันหันแบบนี้ มรดกทุกอย่างจึงตกเป็นของนายสนลูกชายเพียงคนเดียวของเขา แน่นอนว่ารวมถึงบ้านไม้สักหลังนั้นด้วยเช่นกัน แต่ตัวของนายสนนั้นค่อนข้างเป็นคนเชื่อถือเรื่องสิ่งลี้ลับชนิดเข้าเส้น ลองมีข่าวว่าพ่อและแม่ตายคาบ้านแบบนั้นเกิดจากอิทธิฤทธิ์ของผีร้าย เขาจึงบอกขายบ้านหลังนั้นแบบยกหลังในราคาที่ถูกกว่าตอนที่พ่อของเขาซื้อมันมา บ้านไม้สักหลังนั้นถูกเศรษฐีจากต่างจังหวัดซื้อไป โดยที่เขาเองก็รู้เรื่องการตายของกำนันและเมียอยู่แล้ว แต่เขาเป็นคนไม่กลัวผีจึงไม่มีปัญหาเรื่องนั้น พอถึงวันขึ้นบ้านใหม่ พระชลาอันเป็นเจ้าพิธีซึ่งมีฌานแก่กล้า ได้เรียกเจ้าของบ้านคนใหม่เข้าไปคุยก่อนที่ท่านจะก้าวขึ้นบ้าน โยม รู้ใช่ไหมว่าเจ้าของบ้านคนเก่าเขาตายที่นี่ ทราบดีครับหลวงพ่อ เห็นว่ากำนันแสงกับเมียของเขาตายที่บ้านหลังนี้ คนเป็นเมียตายในห้องนอน ส่วนตัวกำนันเองตกลงมาตายข้างนอก ผมไม่กลัวหรอกครับ แต่เพื่อความสบายใจ หลวงพ่อช่วยปะพรมน้ำมนต์เป็นสิริมงคล ขับไล่หรือสะกดวิญญาณของสองผัวเมียนั้นให้หน่อยก็ดีครับ ลูกเมียของผมเขาจะได้กล้าเข้ามาอยู่ พระชรารูปนั้นมองหน้าเศรษฐีเจ้าของบ้านคนใหม่นิ่ง ถอนหายใจยาว ก่อนจะบอกบางสิ่งที่ทำให้เขาต้องอ้าปากค้างออกมา ไม่ใช่สองโยม สี่เลยต่างหาก ด้วยความที่เศรษฐีคนนั้นเป็นศิษย์ก้นกุฏิและยังเป็นคนดี พระชรารูปนั้นจึงทำพิธีสะกดวิญญาณให้ แต่เป็นไปด้วยอาการละมุนละม่อม เรียกเอาดวงวิญญาณอาฆาตของบ้านหลังนั้นไปรวมไว้ที่ห้องห้องหนึ่ง แล้วทำห้องนั้นให้เป็นห้องพระเสีย ซ้ำยังบอกให้เจ้าของบ้านคนใหม่หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาบ่อยๆ เมื่อหมดวาระกรรมดวงวิญญาณทั้งสี่จะไปเอง น่าแปลกที่เรื่องลึกลับซึ่งพวกเขาพบเจอมากสุดก็เพียงเสียงก๊อกแก๊กที่แวบมาจากห้องพระเท่านั้น อย่างอื่นไม่เคยมีใครได้พบเห็น พวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างสงบสุข ความจริงแล้วสองดวงวิญญาณแรกเป็นผัวของเศรษฐีนีเจ้าของบ้านคนแรกและเมียน้อย วันเกิดเรื่อง นางหลอกผัวว่าจะไปทำธุระที่ต่างจังหวัด แต่ความจริงซุ่มดูพฤติกรรมผัวอยู่ที่สวนข้างบ้าน และสิ่งที่นางคิดไว้ก็เป็นจริง ผัวของนางพาหญิงสาวขึ้นบ้าน ประคับประคองดูแลดังผัวหนุ่มเมียสาว นางตามขึ้นไปเจอขณะทั้งคู่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็ม ขั้นแรกนางยิงผัวนางทิ้งก่อน นัดหนึ่งส่งเข้ากลางหน้าผากขาดใจตายทันที ส่วนเมียน้อยนางโยนมีดให้ พร้อมทั้งจ่อปืนบังคับให้เชือดคอตัวเองตาย คืนนั้นนางฆ่าคนตายถึงสองศพอย่างเลือดเย็น ความรวยทำให้นางสามารถปิดข่าวเรื่องของการตายสองคนนั้นได้ เรื่องมาเปิดเผยจากจดหมายที่นางเขียนลาตายเอาไว้ มันล่วงหล่นเลอะน้ำเลือดน้ำหนองใต้เท้าที่ห้อยตองแตง เพราะเจ้าของผูกคอหนีความเครียด กว่าจะมีคนรู้และพบศพก็หลายวัน จนบวมอืดเน่าเหม็นคาห้อง ซึ่งมันก็หลังจากที่ขายบ้านหลังนั้นไปแล้วเกือบปีนั่นเอง เรื่องราวก็มีเท่านี้ครับ เรือนไม้ผีตายโหงโดย ไตรโศก ขอบพระคุณครับ
และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะชอบกันนะครับ ผิดเพี้ยนไปแต่อย่างใด แอดมินก็ขอกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย ร่วมสนุกได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคย หวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะหลอนไปกับพวกเราในค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ครับ